วันนี้ก็วันที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนซึ่งเป็นวันมีโชคมีลาภ ทุกคนก็ย่อมดีอกดีใจกันในวันนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จกันทุกคนในวันนี้สำหรับท่านใดที่เกิด อยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันที่หนึ่งในวันนี้ก็จะมีโอกาสดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์เรามาพูดถึงในเรื่องของการเงินกันก่อนว่าในวันนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับในวันนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะ มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงาน ในช่วงวันนี้ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านเป็นกอบเป็นกำถือว่าในช่วงของวันนี้ท่านจะมีโอกาสดีได้รับทรัพย์จับเงินก้อน บางคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ในช่วงของวันนี้ท่านใดที่เกิด อยู่ในวันอาทิตย์ถือว่าในเรื่องของการเงินของท่านในวันนี้จะมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนสายๆตอนบ่ายๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้แต่พอถึงตอนเย็นๆท่านจะโชคดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะไม่มีการบกพร่องอะไรท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำในเดือนนี้หรือว่าในวันนี้ในวันนี้ถือว่าดวงการงานของท่านก็ดีท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะเป็นคนขยันทำแล้วเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน แต่ก็ขอให้ท่านจงขยันหมั่นเพียรไปเรื่อยๆท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภกำลังมาโชคลาภกำลังมีท่านจะทำอะไรท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยในช่วงของวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างภายในช่วงของวันนี้ ดวงของท่านจะดีอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองแต่ท่านระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยวันนี้ ท่านท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ท่านจะจ่ายเงินหรือว่าท่านจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายเงินจ่ายทองวันนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงตอนเย็นๆท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินอีกเช่นเดียวกันแต่ก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของการจ่ายในวันนี้บางครั้งอาจจะจ่ายมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านจะมีคนนำพาให้ท่านนั้นไปได้งานใหม่หรือว่างานที่ดีกว่างานเก่าในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้จะไม่มีปัญหาท่านใดที่ว่างงานก็จะมีงานทำจะมีคนชักพาให้ท่านได้ทำงานที่ดีอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ในช่วงของเดือนมิถุนาถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภในวันนี้อีกด้วยท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง สำหรับท่านใดเกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันที่หนึ่งของเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงในช่วงนี้ทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินก็ถือว่าดีการงานก็ดีในวันนี้ในเรื่องของการเงินเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านจะมีรายจ่ายอยู่ในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนบ่าย ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้แต่พอถึงตอนเย็นท่านจะมีโชค มีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวบางคนก็ มีโชคมีลาภเข้ามาเกิดอย่างมากมายก็ถือว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารวันนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับข่าวดีบางคนก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ๆก็มีข่าวดีมาหาท่านก็ขอให้ท่านตรงจ้างอกตั้งใจทำแต่สิ่งดีๆในวันนี้ผลบุญและผลที่ท่านทำนั้นจะบังเกิดกับตัวของท่านในวันนี้อย่างง่ายดาย บางคนนั้นจะมาหาท่านหรือว่ามาขอความช่วยเหลือท่านในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีมีคนเมตตามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่าดีอย่างมากๆท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีโชคจะมีเข้ามาหาท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างในวันที่หนึ่งในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน วันนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านแต่ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของตอนเช้าๆบางครั้งบางคราวท่านจะวุ่นวายเที่ยว ไปเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางครั้งนั้นอาจจะทำงานไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการแต่งานที่ท่านทำก็ถือว่าเป็นงานที่ดีจะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านอยู่มากมายในเรื่องของการเงินท่านจะมีรายรับเข้ามาท่านเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนท่านได้รับมาท่านก็จะต้องจ่ายไปอีกเช่นเดียวกัน ถือว่ารับแล้วก็จ่ายเป็นเงินหมุนเวียนในช่วงนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อน แต่รายจ่ายก็จะมีอยู่บ้างในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรท่านเป็นคนที่เรียกว่าหมุนเงินได้คล่องหาเงินได้เก่งในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้หรือว่าประจำเดือนมิถุนาก็ถือว่าดวงการงานการเงินนั้นท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภก็จะมีจิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในวันนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกัน จะเป็นที่เรียกว่าบางครั้งบางคราวนั้นท่านอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้จะมีโอกาสร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านแต่ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะมีคนมาหลอกลวงพูดจาชักชวนให้ท่านนั้นเสียเงินเสียทองได้แต่ก็ถือว่าดวงการเงินของท่านดีวันนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามาเกื้อกูลอุดหนุนท่านอีกท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงของวันข้างหน้าท่านก็จะได้ในช่วงของวันนี้ท่านจะได้ดิบได้ดีบางคนได้เป็นเศรษฐีโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้วันนี้ถือว่าโอกาสทองของท่านนั้นเข้ามาเกยท่านจะทำอะไรก็โดยมากจะมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับอะไรมักจะเป็นเงินเป็นทองการงานของท่านก็ดีทำแล้วจะมีคนให้เกียรติมีคนให้กำลังใจมีคนอุดหนุนท่าน ในช่วงของวันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในวัน พระฤหัสนั้นเป็นวันที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านต้องระวังการใช้จ่าย ในเรื่องของการเงินการทองอันนี้จะมีเงินหมุนเวียนก็จริงแต่ท่าน จะมีรายจ่ายมากกว่าในช่วงของวันก่อนๆนั้นในช่วงของวันนี้ท่านอยากได้อะไร โดยมากท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จก็จริงแต่ท่านก็ต้องลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ดูว่าจะเป็นอย่างไรการเสี่ยงดวงนั้นก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกเช่นเดียวกันท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ถือว่าดวงการงานก็ดีการเงินก็จะดีอีกเช่นเดียวกันงานของท่านที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานใหม่ๆเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทำแล้วจะมีชื่อเสียงทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอีกด้วย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ก็ถือว่าดีวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนได้จับเงินหมื่นเงินแสน ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงโชคดีกันทุกคน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมา เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้วันนี้ก็วันที่หนึ่งของเดือนมิถุนาท่านจะมีโชคอีกเช่นเดียวกันในวันนี้บางคนก็ได้เงินแสนเงินล้านบางคนนั้นก็ได้มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงิน บางคนนั้นที่เคยยากจนแต่ต่อมานี้ท่านจะมีโชคมีลาภท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำ ในเดือนมิถุนายนและในวันนี้ด้วยท่านจะร่ำรวยถูกหวยถูกรางวัลในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง ในในในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการนึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ วันนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันทุกคน ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านมีความสำเร็จในวันนี้เงินทองให้หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่าได้ขาดสายท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านฟังกันแล้วขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี